สวัสดีค่ะ Smile The Star ค่ะ ก็สมายมีซิงเกิลแรกแล้วนะคะ ชื่อเพลงรอคำว่ารักค่ะ ก็อยากให้ใครหลาย ๆ คนฟังเพลงนี้นะคะ อาจจะโดนใจใครหลาย ๆ คนนะคะ ก็เพลงนี้เป็นเพลงของคนที่แอบรักคนนึงนะคะที่ ก็คิดว่าเขารักเราแต่สุดท้ายก็ต้องแอบรักเขาต่อไปค่ะ ก็อยู่ในสภาวะรอคำว่ารักค่ะ สำหรับเพลงนี้นะคะ เดี๋ยวจะร้องให้ฟังค่ะ อยู่รอคำว่ารักของฉันนั้นตลอดมา ช่วยรับรู้ใจกันมาจะได้ไหม รักแอบแอบไม่รู้จะไปบอกเธอยังไง ก็ ฝากเพลงนี้ด้วยนะคะ ดอกจัน 1235009 แล้วกดโทรออกค่ะ เข้ามาแล้วจะเจอเพลงรอคำว่ารักนะคะ อย่าลืมโหลดไปฟังกันนะคะ จะเป็นเพลงโทรหรือเพลงรอสายก็ได้ทั้งนั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ